สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Dear Wick Channel นะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปทำ quest Festival Playlist นะครับ ของซีรีส์ที่ หกสิบสี่ ของฤดู winter นะครับ ในภาคที่ สี่ นะครับ เลเวล ยี่สิบ ขึ้นไปนะครับ ถึงจะปลดล็อก quest มาให้ทำนะครับ เราต้องเล่นให้ถึงเลเวล ยี่สิบ ก่อนนะครับ ใครที่เป็นผู้เล่นใหม่เนาะ ตัวนี้เป็น quest ถ่ายรูปรถ Road and Custom ที่โบสถ์นะครับผม เอารถคันนี้ออกมาขับนะครับ เอฟ หนึ่งห้าศูนย์ ของ Ford นะครับ แล้วก็มาที่ตรงนี้นะครับ ที่มันเป็นรูปเครื่องหมายตกใจตรงนี้นะครับ ตรงเมืองด้านล่างที่เขียนว่า Broadway นะครับ จากนั้นนะครับกด P เข้าโหมดถ่ายรูปถ่ายให้ติดทั้งรถแล้วก็ถ่ายให้ติดทั้งโบสถ์นะครับ ทั้งสองอันเลยซูมออกแบบนี้นะครับ เลื่อนลูกกลิ้งเมาส์ออกมานะ กด Enter แล้วก็มันจะถ่ายรูปให้เราติ๊กถูกสองอันแบบนี้เสร็จ quest นะครับผม ต่อมาจะเป็น quest สี่ quest ย่อยด้วยรถ Land Rover Series สาม นะครับ เป็นรถคันนี้นะครับ จูนอะไรก็ไปโหลดเอาเองได้เลยนะ ตัวนี้นะ มันไม่จำกัดนะครับ ก็สองก็ชนอะไรก็ได้ให้ขึ้น Wicked Skill ยี่สิบ ครั้งนะครับ อะไรก็ได้ที่มันลงท้ายด้วย Wicked Skill นะครับเนี่ยชนไปเรื่อยๆชนไปเลยครับ มันจะขึ้น Wicked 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 นะครับ ข้างหลังเนี่ยขึ้น ยี่สิบ ครั้งเป็น Asset Quest นะครับ แล้วมันจะรันต่อไปทันทีนะครับ ต่อมาเป็นชนะด่าน Amble Side นะครับ มีวิธีง่ายก็มา อี เอส ซี มาเนาะ ก็ Creative Hub แล้วก็มาเลือกนะครับ ตรงนี้ Trending Today เนาะ แล้วก็เลือกตัวนี้นะครับผม ให้มันเป็นรูปรถเหมือนที่เราเอามาขับเลย แล้วก็ขับตรงอย่างเดียวนะครับ ไม่ต้องไปเลี้ยวตามบอทนะ บอทเลี้ยวไปไหนไม่ต้องไป เราตรงอย่างเดียวนะครับ เสร็จ quest เนาะ ตัวนี้ขับไปไหนก็ได้นะครับ ให้ได้ สิบห้า ไมล์นะ ผมไม่แน่ใจว่าได้กี่กิโลนะครับ แต่ว่าก็ สิบห้า ไมล์ ประมาณ สิบสอง โล สิบสี่ โล ประมาณนี้แหละนะครับ ขับไปเลยนะครับ mark ที่ไกลๆแล้วก็ขับไปเลย จะได้มีตัวกำหนดทิศทางให้เรานะครับ ตัวนี้เป็นแข่งกับบอทชนะสองกับสามตานะ กดเข้าไปนะครับ มันจะมีจับทีมให้เรานะครับ ใช้รถพวกนี้ได้เลยนะครับ จับทีมให้เราเสร็จปุ๊บ ให้เรานะครับ ทีมสีฟ้าเนี่ยแซงขึ้นมาข้างหน้าให้ได้นะครับผม แล้วแต้มมันจะนำบอทเองนะครับ ตัวนี้เป็นแข่งกับยานนะครับ ก็คือแค่เข้าเส้นชัยเฉยๆนะครับ มันไม่ได้ไปวัดอะไรหรอก แค่เข้าเส้นชัยเฉยๆ มันเป็นด่านโชว์เฉยๆนะครับ แล้วก็ขับตามป้ายไปนะครับ ตัวนี้เป็นมินิเกมห้ามออกชิงมงกุฎซอมบี้ไล่จับแล้วก็ส่งธงนะครับ ก็เข้าไปเล่นได้เลยนะ ห้ามออกนะครับ ตัวนี้เป็นกระโดดไกลให้ได้สองร้อยนะครับผม ก็ด่านอยู่นี้นะครับ นี่เลยใช้คันนี้นะครับ Monster เอ็ม ที เก้าร้อย หาได้ในร้านค้าประมูลนะ คันละสี่แสนนะครับ ก็จูนนี้นะครับ วิธีโหลดจูนจะอยู่ในช่องลองพิมพ์ค้นหาดูนะครับ ว่าโหลดจูนนะครับ แล้วก็ขับไปเลยครับ ให้เลขตรงด้านล่างมันได้สองร้อยนะครับ ตอนเรากระโดดนะ มันจะมีเลขบอกนี้ครับ ตรงเครื่องหมายตกใจเนาะ ก็เป็น Asset Quest นะครับ ตัวนี้เป็นทำ Top Speed สองร้อยห้าสิบเก้า นะ มันจะมีเลขขึ้นเหมือนกันนะครับ แต่ว่า Top Speed จะอยู่ตรงนี้นะครับ ข้างบนเลยนะครับ วิ่งไปเลยนะครับ ให้ได้สองห้าเก้า เสร็จปุ๊บ มันจะต้องเข้าพอดีกับตรงนี้นะครับ กับตรงยิงแถบตรงนี้นะครับ เนี่ย ตัวนี้เป็นเลี้ยงความเร็วนะครับ ให้ได้สองร้อยเก้าตลอดเวลานะครับ สองร้อยเก้า ขึ้นไปนะ เลี้ยงความเร็วเลขด้านล่างมันจะขึ้นมาให้เราดูนะครับ มันมีปลายทางสองฝั่งแบบนี้นะ ปลายทางขีดสองฝั่งนะ ให้เราไปเริ่มจากปลายทางฝั่งซ้ายมานะครับ สองร้อยเก้าอ่ะขับไปเลยนะครับ มันจะมีเสาสีเหลืองนะครับ เป็นจุดเริ่มต้นกับจุดสิ้นสุดนะครับ ตอนออกกับตอนเข้าเนาะ มันจะมีเลขบอกนะครับ เนี่ยแบบนี้นะครับ เป็น Assist Quest ตัวนี้เป็นแข่งกับบอร์ดสามด่านขาวให้ติด top สามนะครับ กดเข้าไปนะครับ ด่านสีส้มเนี่ยแบบนี้นะครับ มันจะแตกออกมาเป็นสามด่านแบบนี้ครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับผม แล้วก็เข้ามาตั้งค่าตรงนี้ให้เป็น Highly Skill ก่อนนะครับ แข่งให้ได้ที่หนึ่งนะครับ ต่อให้ได้ที่หนึ่งเราไม่ตั้งตรงนี้ครับ ยังไงก็ไม่ชนะไม่ผ่าน quest นะครับ ต้องแข่งให้ได้ที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มาตั้งตรงนี้นะครับ ให้เป็น Highly Skill นะครับ ตัวนี้เป็นแข่งกับบอทเหมือนกันเลยนะครับสามด่านขาวติด top สามเหมือนกันเลย กดเข้าไปแตกมาเป็นสามด่านนะครับ หนึ่ง สอง สาม นะครับ อ่า ตัวนี้นะครับเหมือนกันเลยนะครับ กดเข้าไปมันก็แตกมาเหมือนกัน หนึ่ง สอง สาม เหมือนกันนะฮะหนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะครับ แข่งให้ครบก่อนนะ อย่าเพิ่งทำ quest อื่นนะครับ ตัวนี้ขับห้ามชนแล้วก็ห้ามกดย้อนกลับนะครับ ตัวนี้ขับไปเลยนะครับ ขับไม่ชนแล้วก็กดออกได้เลยครับ ตัวนี้เป็นเข้าร่วม quest Rank Adventure นะครับ ก็อยู่ตรงนี้นะครับ Online Adventure เนาะ ตรงนี้นะครับ เลือกตรงนี้นะครับ แล้วก็เลือกด่านไหนด่านหนึ่งก็ได้นะครับ เลือกที่เราจะเล่นเนาะอันหนึ่งเนาะ เล่นให้จบนะครับ ตาหนึ่งใครยังไม่ปลดล็อกมาดู Quick Play ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เล่นนะตรงนี้เลยครับ เล่นตัวโหมดที่เราจะไปเล่นในถัดไปนะครับผม คลิปนี้เป็นประโยชน์อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับ สวัสดีครับ